เฮ้ทุกคนสวัสดีนะคะ วันนี้เราเจอกับของเล่นที่นอนเล่นอยู่บนหญ้า เดี๋ยวเราจะมาปลุกให้เขาไปเดินเล่น ไปเห็นหน้าผาสวยๆกันดีกว่าทุกคน ว้าว ทุกคนเห็นไหมอ้าวโชว์ตัวหน่อย นี่ เจ้าหมาน้อยห้องห้องได้หรือเปล่า ว้าวยกขาโชว์ทุกคนได้ด้วยโยฮูว้าว โอเค เดี๋ยวเรามาพาตัวต่อไปมาเดินกับเจ้าหมาน้อยดีกว่าทุกคน เอาตัวไหนกันเอ่ย เอา buffalo yellow buffalo นี่ ว้าว โอ้ระวังตกนะพี่ควาย โอ้โห เดินไปเจอกับอะไรเนี่ย มีเจ้าหญิงมายืนอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โห พี่ควายจะไปภูเขาแล้ว โอเค เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปของเราเป็นเจ้าหญิง ว้าว เจ้าหญิงกำลังจะหมุนรอบตัวเองแล้ว โอ้โห ทุกคนสวยไหม ว้าว สวยสุดๆไปเลย ว้าว เฮ้โอเค ทุกคนคะวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะทุกคน